สวัสดีครับพี่น้องเตรียมกับข้าวให้สร้างมื้อนี้ ได้ หน้ากากหมูมา ตัวหน่อยเอามาย่างครับผมย่างแล้วก็สิตำหมักแตงมักย่างดีครับผม นี่ มักอย่างดีเลย อ่ะย่างไฟสูงๆเนี่ยจักหน่อย ฮะเดี๋ยวมาเมืองกันครับผม นี่ตัวหน่อยมัก โอ้ มักกระเทียมพริกไทย กระเทียมพริกไทยเกลือ รสดีผงนัวครับผม แค่นี้ละแล้วก็ตำพริกแห้งใส่น้ำนิดนึงเพิ่มความรสชาติจี๊ดจ๊าด มักแล้วก็ไปแช่ ในช่องฟิตไว้ ประมาณ จะเครื่องชั่วโมง ฮะเดี๋ยวนำไปย่างกันครับผม ย่างไฟอ่อนๆพี่น้อง ตอนไหนก็เอา อิฐบล็อกห้องขึ้น ขจัดมันสิใหม่ก่อนสุก นี่ หั่นเป็นบางๆไว้ กินกับตำบักแตงนี่สุดยอดครับผม จักสิเฮ็ดเมนูหยังให้เพิ่นกินก็เลย เห็นหน้ากากหมูมื้อเช้านี่ ก็เลยซื้อหน้ากากหมูมา หน้ากากหมูย่างดีๆหอมๆเห็นปะ อ่ะ ค่อยๆกลับดีๆครับผมตรงคุ้มไฟดีๆ ขจัดมันสิใหม่ก่อนสุกเนาะ อ่ะพี่น้องเดี๋ยว ตำหมึกแตงเมนูแซ่บๆครับผมวันนี้ ผู้ใดได้กินก็พูดแล้วกับแก้ม ยามมื้อแลงกับแก้ม สุดยอดเลยเลยนี่ หน้ากากหมูนะครับผม ส่วนนี้เนี่ยก็เล่น ตัวไหนก็ย่างไว้ เดี๋ยวก็จังสิตำหมักแตง พอดีละเพิ่นขึ้นตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้ว วันนี้ได้เมนูเดียว ตำหมักแตงกินกับข้าวเหนียวนี่ละ นะพี่เน่ <laughs> บัวนอนอยู่ โอเคครับเดี๋ยว จังตำหมักแตงให้เพิ่น จังมึงตำหมักแตงก็แล้วกันครับผม ก็แบบพี่น้อง เพิ่นก็แบบ เท เทด้านข้างครับผมเทปูนด้านข้าง ก็แบบเทปูนด้านข้างครับ ข้างบ้าน รอบบ้านครับผม เวลาเอายางเขาก็ จังบ่เลอะนะ เทแบบรอบบ้านเทเทพื้นเทพื้น นี่ ก็ประมาณเมตรหนึ่งครับผม ลูกใดกับปูกระเบื้องแล้วแล้ว ปูกระเบื้องจะเสร็จแล้ว
โอ้ยเป็นอย่างคือไข่
อยากนอน อยากนอน
หอดมันเอาแล้วอยู่
ด้านนี้ครับ คือกันครับผมรอบบ้าน ตะหน่อยย่างหมูไว้ ขวด เดี๋ยวซอยเดี๋ยวตำหมักแตงฝานหมักแตงเรียบร้อยแล้วครับผม นะ เดี๋ยวมึงตัวไหนตำหมักแตงครับ กันเหลืออีก หูหนึ่ง เหลืออีกหูหนึ่งอย่างไฟอ่อนๆพี่น้อง นี่นี่ง่วงนอน อ่ะเดี๋ยวจึงมึงตัวไหนตำแตงครับ แม่กำลังเอานอนอยู่ งอแง ห้อนเอาหลาย เตรียมกับข้าวให้สร้างอยู่แป๊บนึงครับผม กรุบกรุบพี่น้อง อ่า ย่างได้งามคักแม่นบ่แพ่ว่า
จ้ะ
ผู้ใดละย่าง ผู้ใดละย่างคือย่างได้งามคักพวกน่ะพี่น้อง
ตาน้อย ตาน้อยย่าง
ที่มันใหม่มันใหม่กระเทียม อืมให้พากันมาซอยให้เพิ่นกินกับตำหมักแตง มักเขาที่คัก แซ่บบ่
อืม
แค่ว่าบอกให้ตาหน่อยมักเองเด้เนี่ย อืมชิมมั้ง เป็นไง กรุบกรุบ อืม กินกับตำหมักแตงนี่สุดยอด ยังมาแรงกับแก้มเนาะจังซี่แหมคือยังสิมีดบ่เข้าบ่เดี๋ยวเธอ
จ้ะ
เอาเอามีดไง บ่เอา
บ่
ใส่แห้งเนี่ย
อืม
บ่ได้ฝนบ่ได้หมาดนั่นนั่น คน โอ้ เต็มซ้ำเลย อันนี้เนื้อมัน แล้วอีกอยู่ได้เฮ้ย
ยังอีกอยู่บ่
นั่นเด้
มันก็ได้หลายแฮะ
ได้หลายเนาะ จักเฉดเมนูหยังมื้อนี้
จักพี่น้อง
ที่แรก ที่แรกแพ้ว่าสิว่าสิเอาเนื้อเศษมาต้มให้เพิ่นอีก
คิดเมนูก็บ่ออก
อืม เดี๋ยวมื้ออื่นจัง เอามาเฮ็ดเอ่อ กอกลอกเนื้อบ่
จ้ะ
เนาะ เฮ็ดมื้อวานแซ่บอยู่เด้ เฮ็ดตัวหน่อยเฮ็ดกอกลอกไก่เพิ่นว่าแซ่บอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นสิเฮ็ดกอกลอกเนื้อต้มเปื่อยๆพี่น้องเมืองเมืองเมือง นั่นน่ะ เออ สำหรับคนมักมันนี่เนาะบ่มีผิดหวังเนาะแพ่ว่าเนาะ
จ้ะ
มาน่ะ ชิ้นใหญ่ๆไปเลยครับผม เพิ่นเฮ็ดงานมามีเมียตำแตงสู่เพิ่นกินมันกินกับข้าวเหนียว แซ่บพี่น้อง โอเคเดี๋ยวจะไปเมืองตะหน่อยตำแตง
จ้ะ
ให้ว่าเตรียมไว้ เพิ่นมากก็สิได้กินเลย ถ้ารอย่างตอนเพิ่นขึ้นมาแล้วมันบ่ทันเพราะว่ามันต้องใส่
ใช้เวลา
ไฟอ่อนๆ ใส่เวลาพร้อมเด้นี่พี่น้องบ่แม่นว่าสิสุมไฟใส่อย่างเดียวไหม้ก่อนสุก เห็นบ่มันสิกรุบๆเลย
งาม กำลังงามจ้ะน่ะ
กำลังงาม อ่ะโอเคเดี๋ยวเบิ่งตำ บักแตง ถ้าตัวหน่อยได้ตำบักแตงให้มึง แจ๋ว ว้าเต็มหม้อเลย ไปก่อน